สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคม ปี 2567 นั่นก็คือนับตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะ ในช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะสำหรับท่านใดที่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวเอง ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ทราบ ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ การพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นการพยากรณ์เพื่อไกด์ไลน์เพื่อการแนะแนวทางให้แต่ละลัคนาราศีได้รับทราบถึงจุดดีจุดเด่นที่คุณจะได้รับค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ดวงชะตาของคุณในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคม ปี 2567 นี้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรมาสถิตรวมกันอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา ซึ่งการที่ดาวหลายดวงได้โคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนสุภะนี้ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อดวงชะตาเป็นอย่างมากค่ะ เพราะในเรือนสุภะเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ ความสุข เป้าหมายในชีวิต และเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศดังนั้นระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับโอกาสใหม่ ได้รับโอกาสใหญ่ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่เมตตาเอ็นดูตัวคุณเป็นพิเศษ ส่งผลทำให้ตัวคุณนั้นมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะให้ตัวคุณได้รับมอบหมาย หน้าที่พิเศษขององค์กรหรือหน่วยงานของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ หากชาวพิจิกได้รับความไว้วางใจให้ทำอะไรก็ตาม ก็ต้องขอบอกกันตรงนี้เลยนะคะว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างด้วยความเต็มที่เต็มกำลัง จะต้องพยายามลุยมองไปข้างหน้า และพยายามใช้โอกาสที่ได้รับให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เพราะเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีชื่อเสียง มีลาภยศเกียรติยศ มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือนั้นก็สูงมากตามด้วยค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกในแง่มุมของการทำงานคุณอาจจะมีความเคร่งเครียด มีความกดดัน หรือไม่เช่นนั้นนะคะ คนอื่นก็คาดหวังสูงค่ะ ว่าคุณจะต้องทำได้สำเร็จรวมไปถึงตัวคุณเอง ที่ค่อนข้างจะคาดหวังกับผลงานของตัวเอง นั่นก็หมายถึงเรื่องของความกดดันนั่นเองนะคะ ซึ่งชาวพิจิกหลายๆคนหลายๆท่านในระยะนี้ อาจจะมีประเด็นบางประเด็นที่ทำให้คุณรู้สึกมีความเป็นกังวล เกี่ยวกับการงานหรือหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมาย หากมันเป็นงานชิ้นใหญ่ หากมันเป็นโปรเจกต์สำคัญ คุณอาจจะรู้สึกประหม่าบ้างในบางครั้งนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะทำได้ดีนั่นก็คือพยายามกระจายงานค่ะ อย่าเอางานทุกอย่างหรือภาระความผิดชอบทุกอย่างมาอยู่ที่ตัวคุณคนเดียว สิ่งใดที่คุณมองว่าคุณทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ก็กระจายให้กับคนที่มีความสามารถในด้านนั้นทำให้คนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นทำจะดีกว่าค่ะ หากเอาทุกอย่างมาแบกรับเพียงคนเดียว มันจะทำให้งานมันโหลดไป และผลงานที่ได้มันก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากพอค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกระยะนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากคนเพศหญิงจะเรียกว่านารีอุปถัมภ์ก็ได้ ซึ่งคนเพศหญิงคนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเท่ากันหรือมากกว่าคุณล้วนแล้วแต่จะนำโอกาสดีๆมาสู่ตัวคุณหรือไม่เช่นนั้น เขาก็จะคอย support ตัวคุณในด้านการงานนะคะและชาวพิจิกท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอาหาร เครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผม หรืองานที่ต้องอาศัยความละเมียดละไม งานลักษณะนี้คุณจะทำได้ดีค่ะ จะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับรางวัล ได้รับคำชม ได้โบนัสพิเศษ หรือได้รับการโปรโมทค่ะ และมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะถูกผลักดัน ให้มีการแสดงออกต่อหน้าผู้คนด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การที่คุณจะต้องทำคอนเทนต์บางอย่างลงในสื่อโซเชียล สื่อมีเดีย หรือสื่อออนไลน์ หรืออาจจะต้องมีการพูดหน้าเวที พูดในที่ประชุม ในการ present ในการนำเสนอ เนี่ยค่ะ คุณจะได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่ตรงนี้ ธุรกิจเหล่านี้นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความละเมียดละไมอาหารเครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภคความสวยความงาม จะมีผลดีมากต่อดวงชะตาของคุณในระยะนี้ค่ะ สำหรับดาวพระพฤหัสบดีและดาวมฤตยู ในขณะนี้นะคะได้โคจรอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิด ก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ข้องแวะข้องเกี่ยวกับเพศตรงข้าม มีเกณฑ์ที่จะต้องทำงานร่วมกันกับคนหมู่มาก ใครที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเพื่อนในทีมเพื่อนในกลุ่ม นะคะ อาจจะมีคนเก่าออกไปคนใหม่เข้ามา หรือยุบทีมเก่าฟอร์มทีมใหม่ขึ้นมา หาคนที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเกิดการทะเลาะกันบ้าง มีเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ลงเนื้อไม่ลงตัวไม่ลงรอยบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความรอบคอบ ปัญหายังมีอยู่นะ ไม่ได้หมายความว่าการงานจะราบรื่นซะทีเดียวสำหรับชาวพิจิกยังมีปัญหายังมีความจุกจิกใจเข้ามารบกวนตัวคุณค่ะ เพียงแต่ว่าคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่ คุณจะมีสติ คุณจะรอบคอบ เพราะการตัดสินใจของคุณ คุณจะนึกถึงระยะยาว ในจังหวะที่ดาวหลายดวงมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะคุณจะไม่ได้มองแค่ระยะสั้นๆ คุณจะมองไกลไปถึงระยะยาวคุณจะมองภาพอนาคตในระยะ 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้า นะคะจะไม่ได้แค่ตัดสินใจเพื่อเดือนนี้หรือปีนี้เท่านั้นชาวพิจิกจะโตมากขึ้นอีก step หนึ่งนะคะซึ่งสมัยมองว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีวุฒิภาวะอย่างมากเลยทีเดียวเกี่ยวกับการงานและการตัดสินใจค่ะส่วนในเรื่องของการเงินการทองดาวพระพฤหัสโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดซึ่งดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีพิจิกโอกาสที่คุณจะหาเงินได้คล่องมีค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้ทรัพย์สินใหม่ๆด้วยบางคนไม่ได้มาในรูปแบบของเงินแต่ได้มาในรูปแบบของมรดกได้บ้านได้รถนะคะหรือได้กิจการที่สืบทอดต่อจากคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องแบบนี้ก็ได้ และชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีโชคฟลุกๆเข้ามานะคะโชคที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายโชคที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญโชคที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันเหนือธรรมชาตินะคะใครที่เป็นสายมูใครที่ ชอบไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆแล้วมีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องใดระยะเนี้ยลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณเน้นหนักไปในด้านนี้นะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าคนที่ได้โชคได้ลาภนั้นมีจำนวนน้อยน้อยกว่าคนที่ไม่ได้โชคไม่ได้ลาภนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะชาวพิจิกจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนบางทีอาจจะเป็นเงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินจากลูกหนี้หรือเงินจากการทำธุรกิจเงินจากลูกค้านะคะได้ออเดอร์จากลูกค้ามากขึ้นการทำธุรกิจคล่องตัวขึ้นหรือเงินปันผลกำไรจากการเทรดต่างๆช่วงนี้จะได้รับมาดาวพระพฤหัสเล็งลัคนาประกอบกันกับดาวใหญ่อย่างดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ที่โคจรสถิตอยู่ในเรือนสุภะก็จะเกื้อกูลชาวลัคนาราศีพิจิกในแง่มุมของการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีความสุขกายสบายใจจะมากขึ้นในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ก็ไม่น่าห่วงดาวพระศุกร์โคจรไปสถิตอยู่ในเรือนสุภะคุณจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะจากเดิมคู่ใดที่มีปัญหาติดขัดพูดจากันแบบไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยลงรอย3วันดี4วันทะเลาะอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นเปิดอกคุยกันได้เคลียร์กันได้หาจุดร่วมระหว่างกัน สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ยังโสดนะอาจจะมีคนที่อายุมากกว่าคุณเข้ามาจีบ นะคะอายุค่อนข้างห่างกันเลยประมาณ 4-5 ปีขึ้นไปไม่เช่นนั้นก็จะเป็นชาวต่างชาติไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นคนที่อายุพอๆกันแต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมากๆเนี่ยอย่างเนี้ยนะคะลักษณะเนี้ยจะได้พบเจอเรื่องของสุขภาพฝากไว้สักนิดนึงค่ะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ เกี่ยวกับการบาดเจ็บในระหว่างการทำงานนะคะแผลถลอกโดนน้ำร้อนลวกนะคะไฟมันความร้อนลวกไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยให้ดูให้ดีรวมไปถึงสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษที่อาจจะเข้ามาทำร้ายหรือเข้ามาภายในที่อยู่อาศัยของคุณด้วยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของสุขภาพมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะป่วยไข้ไม่สบายโดยเฉพาะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับลำคอและเสียงลำคอเนี่ยเป็นไปได้เลยนะ ทั้งระบบทางเดินอาหารอาจจะรู้สึกเจ็บคอ แล้วก็รู้สึกว่าเสียงมันแบบแปลกๆเสียงแหบไม่ค่อยมีเสียง ไม่มีพลังในการใช้เสียง เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามดูแลสุขภาพเส้นเสียงดื่มน้ำอุ่นให้ดีด้วยนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่ได้มาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ